หลังจากที่ นายโดนัลด์ทรัมป์หรือจ่าทรัมป์ของอเมริกาเนี่ยนะครับเขา <coughs> ได้ ไปปราศัยปาฐกถาอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับ ก็ไปพูดถึงเรื่องของการที่ ไทยกับเขมรนั้น ตอนนี้กำลังใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกันอยู่นั้นท่านก็ถามว่าแล้วจ่าทรัมป์จะมีนโยบายอย่างไรจะเข้าไปดูแลเรื่องนี้อย่างไรซึ่ง จ่าทรัมป์เขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเขาจะสั่งให้หยุดเองเดี๋ยวเขาจะโทรไปสั่งให้หยุด โอ้มันพูดอย่างไอ้เหี้ยเราเป็นเมืองขึ้นของมันอย่างนั้นยังไงอย่างนั้นเลยนะครับอเมริกามันไม่เคยเห็นหัวประเทศไทยนะฮะ มันไม่เคยเห็นหัวให้มันไม่เคยเห็นหัวประเทศที่อ่อนกว่าที่ด้อยกว่าที่สู้มันไม่ได้มันมองเหมือนกับพวกเราเป็นลูกเป็ดลูกแมวอะไรอย่างนั้นนะครับ มันบอกมันจะโทรมาสั่งให้ยุติการยิง ล่าสุด คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทย ได้พูดออกมาค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะออกมาพูดเรื่องนี้ในเวลานี้ โดยนัยยะทางการเมืองเนี่ยมันหมายความว่าคุณอนุทินกำลังแสดงบทแข็งก้าวว่าเฮ้ยไม่ถึงเวลาของมึง มึงอย่าเข้ามายุ่งในเวลานี้รอให้กูเคลียร์ทุกอย่างจบก่อน และในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ยังถามต่อไปว่าแล้วเรื่องนี้จะจบอย่างไร คุณอนุทินก็ตอบผู้สื่อข่าวชัดถ้อยชัดคำเขาบอกว่าเรื่องนี้ถ้าจะให้จบมันหมายความว่าเขมรจะต้องเป็นฝ่ายมา พูดคุยขอติดต่อขอเจรจา ไม่ใช่ไปขอเจรจาผ่านประเทศที่3เช่นไปขอให้สหรัฐมาช่วยไปขอให้มาเลเซียมาคุย อย่างนี้คุณอนุทินเขายันนะครับว่าเขาไม่ยอมรับนะครับตอนนี้ยังไม่ยอมรับ แต่ถ้าเกิดอยากจะหยุดยิงกันตอนนี้หมายถึงคุณต้องมาคุยกับผม ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของไทยเองก็ตั้งคำถามต่อไปว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ เขามีการติดต่อเขาบอกว่าเขาอยากจะขอเข้ามาเจรจาคุณอนุทินก็ถามต่อไปว่าเอาแล้วเขาติดต่อผ่านช่องทางไหน ซึ่งนักข่าวก็บอกอ๋อเขาให้สัมภาษณ์ทางทีวีของประเทศเขาอยู่ คุณอนุทินก็ปฏิเสธบอกอ๋อนั่นไม่ใช่ช่องทาง นั่นไม่ใช่ช่องทางที่จะมาหยุดเจรจาโดยการที่เขาจะไปประกาศในทีวีช่องเขา และการที่ไทยจะหยุด ยิงเนี่ยนะครับก็ต่อเมื่อ เขมรเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้มาเสนอขอหยุดยิงเท่านั้นไม่ใช่ประเทศที่3นั่นก็หมายความว่าคุณอนุทินกำลังปฏิเสธโดนัลด์ทรัมป์อย่างไม่เป็นทางการ ต่อให้ทรัมป์โทรมาตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณอนุทินเองก็ ผมเชื่อว่าเขาไม่หยุดนะฮะ แต่โดยทางการทูตน่าจะมีการพูดคุยกันอยู่ว่าในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาเปราะบางและอ่อนไหวที่สุดสำหรับประเทศไทย แล้วถ้าเกิดอเมริกาจะเข้ามาก้าวก่ายในช่วงเวลานี้เท่ากับว่าอเมริกากำลังจะมาแทรกแซงการเมืองในประเทศ นั้นการที่โดนัลด์ทรัมป์หรือในจ่าทรัมป์เนี่ยกำลังจะเข้ามาแสดงบทบาทเป็นพระเอกเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาเนี่ยผมขอแนะนำว่าทรัมป์คุณเลิกปล้นน้ำมันประเทศอื่นได้แล้วหรือยัง คุณเลิกฆ่าประชาชนประเทศอื่นเพื่อเอาน้ำมันเขามา คุณเลิกทำได้แล้วหรือยังก่อนที่คุณจะมาเป็นเทพีสันติภาพที่มันยืนโชว์หลาอยู่ในประเทศคุณ คุณต้องเลิกทำสันดานอย่างนี้ก่อนอเมริกาต้องเลิกทำสันดานอย่างนี้ อเมริกาไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้อเมริกาไม่ใช่เป็นประเทศที่ เที่ยวไปกำหนดชะตาชีวิตประเทศนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ประเทศนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น อเมริกาวันนี้ไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อเมริกาไม่ใช่อีกแล้ว วันนี้ถ้าเกิดเรายังยอมก้มหัวให้กับอเมริกาอยู่อย่างนี้เราก็จะตกเป็นทาสของอเมริกาถึงแม้ว่าตามนิตินัยเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครมาก่อนและเราก็ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของสหรัฐตามนิตินัยแต่ตามพฤตินัยถ้าเกิดรัฐบาลยอมก้มหัว ยอมฟังทุกสิ่งทุกอย่างของอเมริกาที่มันกำหนดชะตาประเทศเราได้ เราตกเป็นเมืองขึ้นเขาทันทีโดยพฤตินัย ดังนั้นสิ่งที่คุณอนุทินชาญวีรกุลพูดในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสม และนะครับยังขอชื่นชมว่าคุณอนุทินยังมีความกล้าหาญที่สามารถที่จะตอบโต้ได้ทันทีทันควัน นะครับทำให้ประเทศไทยไม่สูญเสียศักดิ์ศรีของความเป็นไทยไปรวมถึงขอขอบคุณกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศที่ ทั้ง3กองทัพนั้น3เหล่าทัพรวมถึงตำรวจด้วยนะครับขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเข้าร่วมปฏิบัติการกับ3เหล่าทัพในวันนี้มีบาดเจ็บบ้างมีล้มตายบ้างซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าคนไทยไม่อยากจะให้เกิด แต่ในเมื่อมันเกิดแล้วก็ต้องทำให้มันสุด ไปกันให้สุดทางถ้าทะลุซอยได้ทะลุซอย ทุกอย่างขอให้มันจบแค่ช่วงเวลานี้แล้วกำหนดทิศทางประเทศเขมรใหม่ให้มันวางตัวให้มันเหมาะสมนะครับเราต้องแสดงให้โลกรู้กระทรวงต่างประเทศต้องขยันทำงานมากกว่านี้ต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆต้องเอาคนที่ขยันงานจริงๆต้องเอาคนที่มีกึ๋น ทางการทูตจริงๆมารับมือกับเขมร วันนี้เขมรเขาไม่ได้รบชนะเรา เพราะเรื่องกำลังพลและอาวุธแต่ถ้าเขมรจะชนะเราเขาชนะทางเรื่องการสื่อสารเรื่องของการทูตวันนี้เราอ่อนตรงนี้ต้องยอมรับด้วย แต่ในขณะเดียวกันผู้นำประเทศของเราก็ได้แสดงท่าทีค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับว่า ยังไม่ถึงเวลาประเทศที่3จะมาเสนอตัวและที่สำคัญ คนที่จะยุติเรื่องราวเหล่านี้ได้ก็คือเขมรเท่านั้นไม่ใช่ประเทศที่3พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงครับถ้าคิดว่าเรื่องราวอย่างนี้คุณอนุทินทำถูกแล้วก็ลองให้ความเห็นกันมาดู ลองดูนะครับเผื่อผมจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของพี่น้องที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บ้าง และสำหรับคลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรวมถึงถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนรายการเราก็มีปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ